สวัสดีครับ พี่น้องผู้ปลูกผักหวานป่าทุกท่านครับ วันนี้ จะพาทุกท่านมาชมสวนวันหยุดครับ เมื่อคืนนี้ฝนตก สิบห้า มีนาคม หกสาม ฝนตกก็ถือโอกาสมาชมสวน มาดูความสดชื่นของต้นไม้ต่างๆครับ โดยเฉพาะต้นผักหวานป่าที่เรา ปลูกไว้ เนื่องจากว่า สวนนี้เป็นดินเหนียวครับ ขุดสระขึ้นมาถมเป็นสวน เหนียวชนิดที่ว่าติดรองเท้าเลยครับ อย่างนี้เลย ก็ไม่ค่อยจะมีสารอาหารสำหรับพืชเท่าไหร่ ก็ต้องเติมปุ๋ยเป็นระยะครับ โดยเฉพาะผักหวานป่าของเรานี่ ต้องใช้ปุ๋ยนี่เลยครับ ปุ๋ยคอก เติมเป็นระยะระยะไว้ครับ เพราะว่าเรา ดินไม่ค่อยดี ใส่บริเวณรอบๆหลุมนะครับ ไม่ให้ใส่ชิดโคนต้น เพราะว่า ผักหวานป่าจะเค็มแล้วก็จะหยุดการเจริญเติบโตหรือไม่ก็ อาจจะตายไปเลย ก็ใส่ให้ บริเวณรอบๆห่างสักหนึ่งฟุต วันนี้ยอดกำลังสวยเลยครับ ยอดผักหวานป่านะครับ มี ส่วนนี้ก็จะมี ไม้พี่เลี้ยงเป็นต้นตะขบครับ ที่ช่วยพรางแสง ให้กับผักหวานป่าของเรา ใส่ เดี๋ยวจะพาไปดูยอดผักหวานป่าที่ ได้น้ำฝนเมื่อคืนครับ นี่ครับ อันนี้เป็นพันธุ์ยอดเหลือง กำลังพอดีทีเดียวที่จะเก็บไปทำอาหารครับ ยอดกำลังสวยเลยครับ นู่นครับ ต้นนี้ก็ ประมาณ ห้าเก้าหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม ห้าปีครับ ยังไม่โตเท่าไหร่เพราะว่าสวน เป็นสวนที่ถมด้วยดินเหนียว หลุมนี้ลงไว้สี่เมล็ดครับ ก็งอกทั้งสี่เมล็ด แย่งกันขึ้นครับ มีไม้แค เป็นไม้พี่เลี้ยงครับ แต่ว่าเริ่มหมดอายุ สี่ปีห้าปีต้นแคก็จะหมดอายุครับ ต้นนี้เป็น อีกต้นหนึ่งที่สูงสงสัย แย่งแสงแดดที่จะ ปรุงอาหารครับ เพราะว่าข้างบน ปกคลุมไปด้วยต้น ตะขบ ก็เลยต้องโน้มไว้ครับ เพื่อที่จะได้เอื้อมมือเก็บยอดได้ง่าย นี่ครับยอด เช้าวันนี้ ยอดกำลังสดชื่น เพราะว่าได้น้ำฝนเมื่อคืนครับ นี่ครับ ถ้าถึงฤดูกาล เขาก็จะแตก ยอดแบบนี้ เป็นธรรมชาติของผักหวานป่าครับ อันนี้มีสองต้น แต่ว่าไม้พี่เลี้ยงมีห้า เป็นต้นแค สามสี่ต้น แล้วก็ต้น ตะขบด้วย ต้นผักหวานป่าก็เลยไม่โต ไม้อีกชนิดหนึ่งก็คือ ต้นมะขามเทศครับ ปลูกเป็นไม้ให้ร่มเงา เมื่อ ต้นแคหมดอายุไปแล้ว ก็จะเหลือต้นตะขบกับ ต้นมะขามเทศ นี่อีกหลุมหนึ่งครับ ยอดกำลังสวยกำลังพอดี เดี๋ยวก็จะได้เก็บ เพื่อไปทำอาหารครับ นี่อีกต้นหนึ่ง ที่สมบูรณ์นะครับ อยู่กับต้นตะขบ ยอด สมบูรณ์มากครับ วิธีเด็ด ให้หักชิดเลยนะครับ เพื่อที่จะให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ เราจะไม่หัก ไม่เด็ด ตรงกลางกิ่งแบบนี้ เพราะว่าถ้าเด็ดแบบนี้ ต่อไปเขาก็จะแตก แตกจากตรงนี้ซึ่งเป็นกิ่งเล็กๆ ให้เด็ดชิด อย่างนี้ครับ เด็ดเด็ดรวบทั้งหมดเลย เป็นวิธีการเด็ดผักหวานป่า เพื่อที่จะให้เขาแตกยอดขึ้นมาใหม่ นี่ครับตัวอย่าง เราเด็ดออกหมด แล้วเขาก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่ที่เดิม เราจะไม่เด็ดกลางกิ่งแบบนี้นะครับ นี่ต้นนี้ ปลูกอยู่กับต้นน้อยนาครับ นี่ต้นผักหวานป่า ดูยอดครับ ยอดโดนฝนเมื่อคืนกำลังสดชื่นทีเดียว น่าจะหวานหวานครับ นี่ยอดครับ ยอดสมบูรณ์ทีเดียว ปลูกซ่อมใหม่ก็มีนะครับ นี่คือคือต้นผักหวานป่าที่เป็นกิ่งตอนสั่งซื้อจากอินเทอร์เน็ต นำมาปลูกซ่อมในหลุมที่ตาย เพราะว่าดินสวนเรานี่เป็นดินเหนียว เวลาไม่มีน้ำก็จะแห้งมาก ก็อาจจะตายเพราะความแห้งแล้งก็เอามาปลูกซ่อม รุ่นก่อนหน้านี้ก็คือปลูกโดยเมล็ดทั้งหมดครับ ปีนี้ปีหกสามปลูกซ่อมก็ทดลองเอากิ่งตอนมาปลูกบ้าง เนี่ยครับต้นแคหมดอายุโดนลมพายุฤดูร้อนเข้าช่วงต้นเดือนก็จะล้มแบบนี้ครับ มีไม้พี่เลี้ยงเป็นมะขามเทศ นี่คือคือผักหวานป่าของเราครับที่แตกมาจากเง่า เพราะว่าต้นนี้ต้นเดิมเขาตายไป ก็ยังเหลือเง่าอยู่ข้างล่างเหลือรากอยู่ข้างล่างเขาก็ยังถอดยอดขึ้นมาใหม่ครับ แสดงว่าถ้าเขาเดินรากในปีสองปีแรก จากนั้นเขาไม่ตายง่ายๆครับ เหลือรากเหลือเง่าก็ยังถอดขึ้นมาใหม่ได้ เหมือนกับที่อยู่ในป่าครับ เวลาไฟไหม้ป่า ต้นก็ถูกไฟลวกไฟไหม้ แต่ก็ยังเหลือรากอยู่ข้างล่างครับ ก็ถอดขึ้นมาใหม่เป็นต้นผักหวานป่าอีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็พรางแสงครับ ต้นไม้พี่เลี้ยงยังไม่ให้ร่มเงาเราก็ใช้ปีแรกๆก็จะใช้เข่งในการพรางแสง อันนี้ อีกต้นหนึ่งที่ ไม้พี่เลี้ยงคือต้นแคได้หัก ลงไปแล้ว ก็จะ ใช้ หลักไม้ไผ่ครับ ผูกติดยึดไว้ไม่ให้ล้ม ยอดกำลังสมบูรณ์ทีเดียว เดี๋ยวจะเก็บกันครับ นี่ครับตัวอย่างของการแตกที่ปม เรา ถ้าเขายาวสักคืบ สักคืบหนึ่งแล้วก็เด็ดยอดเด็ดหมดเลยแล้วก็จะแตกที่เดิมครับ แตกเยอะแล้วก็สมบูรณ์ เราจะไม่เด็ด ตรงกลางกิ่งนะครับ ต้นไม้ ผักหวานป่านี่ มีความพิเศษ ในการแตกยอด เขาจะแตกจากปมครับ อย่างนี้ครับ ปมเดียวก็ได้หลายยอด ต้นนี้พิเศษอีกอันนึงก็ มีดอกครับ มีดอก ติดตามต่อไปว่าเราจะ ได้เมล็ด เพื่อไปขยายพันธุ์ต่อหรือเปล่า นี่ยอดครับกำลังสวยๆ อันนี้เป็นตัวอย่างไม้พี่เลี้ยงที่ โค่นครับ ต้นตะขบแม้ว่าจะมีรากยึดมากมาย แต่พอโดน พายุ แล้วก็ฝนตกติดต่อกันหลายวันก็ดินหลวมก็ โค่นได้ครับ ก็ตัด ตัดต้นมันออกแล้วก็ให้มันแตกกิ่งใหม่ครับ นี่ก็คือ ต้นผักหวานป่าที่โค่นไปกับ ไม้พี่เลี้ยงคือต้นตะขบครับ โค่นไปด้วยกัน นี่เป็นอีก การขยายพันธุ์อีก แบบหนึ่งของผักหวานป่าครับ ก็คือมัน ขึ้นมาจากราก อันนี้อยู่กับต้นใหญ่ต้นนี้ ก็น่าจะเป็นรากของต้นนี้ครับ อาจจะโดนเสียมโดนจอบ สับ ขาดแล้วก็งอกขึ้นเป็นอีกต้นหนึ่ง เพิ่งเจอวันนี้ครับ มีฟางคลุมอยู่ที่โคลน ต้น ก็จะได้ต้นใหม่ขึ้นมาอีกต้นหนึ่งครับ นอกจากวิธีปลูกด้วยเมล็ด ปลูกด้วยกิ่งตอน นะครับ ปลูกด้วยกิ่งตอน ก็ ขยายพันธุ์โดยการสับราก ขุดให้เจอรากแล้วก็ เดี๋ยวเขาก็จะงอกขึ้นเป็นอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ปลูกซ่อมอายุสองปีครับ นี่ปลูกซ่อมปีนี้ครับนี่ ปลูกซ่อมปีนี้ด้วยเมล็ดครับ อันนี้ก็อยู่กับไม้พี่เลี้ยง ต้นแคต้นน้อยนาแล้วก็ต้น ตะขบ ก็ สี่ปีห้าปีครับให้ยอดแล้ว ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ ออกดอกครับ แต่ว่าดอก เหี่ยว ไม่เจริญเป็นเมล็ด อาจจะเป็นดอกตัวผู้ครับ แล้วก็มีต้น แคเป็นไม้พี่เลี้ยง ต้นสูง ก็เสี่ยงต่อการโค่นเมื่อเจอลมครับ แล้วก็เริ่มแห้งครับเริ่มจะหมดอายุแล้ว วันนี้ก็เลย ลองเอา ต้นตะขบที่เกิดจากราก สับแล้วก็มา ลงหลุม เพื่อให้เป็น ไม้พี่เลี้ยงต่อไปครับ อันนี้ก็ปลูกซ่อมครับอายุสองปี นี่ต้นนี้เป็น อยู่กับไม้พี่เลี้ยงคือ ต้นลำไยครับ นี่ยอดครับ ยอดโดน ฝนสดชื่น ปกติ ถ้าไม่โดนฝนนี่ ประมาณสักสามโมงสี่โมงเช้าก็ ยอดก็จะเริ่มเหี่ยวครับวันนี้มีฝน เมื่อคืนมีฝน ยอดก็เลยสดชื่นหน่อย นี่กิ่งกระโดงให้สูงขึ้นครับเราจะไม่เด็ด ให้สูงขึ้น อีกระดับหนึ่ง ที่สามารถที่จะเก็บได้ เราก็จะมาเก็บ กิ่งที่อยู่ข้างๆครับ ครับ วันนี้ก็มาดู สวนผักหวานป่าและต้นไม้อื่นๆที่ได้รับน้ำฝนเมื่อคืนครับ อ๋อ นี่ปลูกซ่อมอีกต้นหนึ่งครับ ต้นแค ซึ่งโค่นไปแล้วครับ ก็ตัด กองไว้ให้เป็นปุ๋ย ก็เลยเอาต้นตะขบมาปลูกแทน แล้วก็ลงกิ่งตอนซ่อมไว้ครับ นี่ครับ แตกเริ่มแตกยอดแล้ว แสดงว่าต้นนี้ รากเริ่มทำงาน ก็ ปีแรกนี้ก็จะปล่อยให้เจริญเติบโต เพื่อสร้างใบสร้างกิ่งก่อนครับ ก็ถือว่าฝนเมื่อคืนนี่ กำลังพอดีครับ ดิน ดินเหนียวไม่แฉะ เพราะปกติ สวนนี้ถมดินเหนียวนี่ ถ้าตกติดต่อกันสองวันก็จะเริ่มแฉะ ซึ่งไม่เป็นผลดีครับ แต่ ไม่สามารถปรับอะไรได้แล้ว ถมใหม่ก็ไม่ได้ก็ ปรับ เฉพาะโคนต้นครับ ปรับทั้งหมดก็ไม่ไหว โดยการใส่ปุ๋ยคอกวันนี้มาปุ๋ย มาใส่ปุ๋ยคอกครับ เพื่อเติมปุ๋ยให้เขาเป็นระยะระยะ เพราะว่า ดินไม่มีสารอาหาร จะมีลูกรังด้วยซ้ำนะครับ ครับ ดินผสมลูกรัง ก็สู้ต่อไปครับ ชาวสวนที่ ถมดินเหนียว <laughs> ถ้าเป็นไปได้คนที่ทำใหม่ขอให้เอาหน้าดินที่อื่น มาถมนะครับ ขอให้เป็นหน้าดินที่อื่น มันจะเหมาะแก่การปลูกต้นไม้มากกว่าดินเหนียว ก้นสระที่เราขุดขึ้นมาอย่างนี้ครับ เหนียวมากครับ เหนียวชนิดที่ว่า ฝนตกนิดเดียวหรือว่าเราลดน้ำนิดเดียวนี่ก็ นอง น้ำขังเลย ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการทำสวนผักหวานป่า โชคดีมีความสุข ทุกท่าน สวัสดีครับ